They look up there?
วันนี้พบกับเกม Rainbow Six นะครับ ยิงแม่งเลยนะแป๊บ โอเคกด กดลองใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเริ่มเล่นเนี้ย ยิงแม่งเลย เออเดี๋ยวใครใคร เพื่อนเราเพื่อนเรา
Fuck, don't I have a crosshair? Or not? What the hell happened? Where's it at, Dice?
อ้าว yes หนึ่ง
I'll take the bullet for you. Thank you. Uh, no.
โอเคไปเลย วิ่งไปครับ มีคนหมอบครับมีคนนอนสบายยิงแม่งยิงแม่งเออมันให้ยาเราเด้อ จะไม่เห็นดำๆเออโอ้โหลาวหนึ่งวน ไปแล้วนะฮะ ไปต่อฮะระวังเดี๋ยว ขอดูก่อนนะครับ มีถามบางคนนะบอกว่ามีตัวเทพอยู่นี้นะฮะซึ่ง ถามว่าผมมีเกมนี้ตั้งนานแล้วนะฮะตั้งแต่สองพันสิบสี่ครับ โอเคเอา โอ้เดี๋ยวนี้ต้องติดระเบิด ดึงออกมาครับ ดึงออกมานี่มีแต่ระเบิดเลยตูม เออเออปืดโอเค ออกไประเบิดแม่งตูม เอาจะนั่งวิ่งนั่นนั่นนั่น ไปโดดแม่งเลยนะครับนั่นนะ เขาเล่นก่อนเขาเล่นก่อน เออไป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  อืมไม่โดน เออเอออีเอ้ยไม่โดน ไม่โดนปะน่าจะโดนโอเคมีคนวิ่งมาครับ โอเคนั่น โอ้โหเอ้ยยังยากแน่เลย แล้วก็ ยิงแม่ง โหลดมาแล้วนะ มันมีไหมไม่มี ยิงไม้พัง เออ เดี๋ยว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  มันอยู่อุ้ยยิงแม่งยิงแม่งสองช็อต ตุ่มดำ อุ้ยมาเลยตกใจ มีอยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวจบราวนี้นะฮะอ่าพอคลิปก่อน โอเคโอเคโอเค โอ้โหอยู่ไหนอยู่ไหน ออกมา โอ้จบแล้วนะฮะราวที่นี้ก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ